หลากหลายความอร่อยที่คุณเลือกได้ อยากกินขนมอะไร เดนิสพาย เค้ก ครัวซองก็มีหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้หมดทุกกลุ่ม ชื่อรัตนาปาลพงศ์นะคะ หรือเรียกพี่อิ๋วก็ได้ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทผึ้งน้อยเบเกอรี่จำกัดค่ะ ก็ตอนนั้นก็เริ่มจากร้านเล็กๆ แล้วก็เราก็ขยับมาเปิดสาขาเราเป็นสาขาแรก ก็เริ่มมีผึ้งน้อยเบเกอรี่ ลูกค้าก็เลยเริ่มรู้จักแล้วเราก็เริ่มที่จะขยับขยาย จริงๆ แล้วลูกค้าเริ่มรู้จักเราเยอะที่สุดก็ตั้งแต่เราไปเปิดที่พิษณุโลก สโลแกนของเราอะนะคะ ก็คือหลากหลายความอร่อยที่คุณเลือกได้ เรามีทั้งขายส่งและก็ขายปลีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้หมดทุกกลุ่ม ทุกวันนี้เรายึดมั่นในคุณภาพ แล้วก็ในเรื่องของการคัดเลือกวัตถุดิบบางตัวนะคะ ในเรื่องของราคาเราก็ใช้หลักการที่ว่าเรามี volume ในการซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของต้นทุนเราก็จะสามารถควบคุมต้นทุนได้ในระดับหนึ่งนะคะ ในส่วนของผึ้งน้อยเองนะปัจจุบันเราได้เน้นในเรื่องของการขายขนมที่อบสดใหม่หน้าร้านนะคะ ณ ตอนนี้เราก็ได้เริ่มมีสินค้าเพื่อสุขภาพเพิ่มขึ้นมาในส่วนของไขมันต่ำไม่มีน้ำตาล คนที่เป็นเบาหวานทานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทั้งในส่วนของกระแสด้วยนะคะ แต่ว่าเราเอากระแสมาบวกกับของเรา ในเรื่องของวัตถุดิบมันก็จะมีหลายรูปแบบอะเนาะ ส่วนของวัตถุดิบที่มาจากบริษัทต่างๆเนี่ยเราก็จะมาจากความต้องการของเราเองที่อยากจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ เราก็จะถามที่ซัพพลายเออร์ว่ามีวัตถุดิบตัวนี้ไหมมีตัวนี้ไหม อีกรูปแบบหนึ่งก็คือซัพพลายเออร์ที่นำมาเสนอเราในส่วนของเบสฟู้ดถ้าว่าตามจริงก็คือว่าดังมานานมาก ติดหูมานานมากนะคะ ในส่วนของเบสฟู้ดแรกๆเนี่ยเราก็ใช้ก็จะมีในส่วนของผงฟูที่เราใช้ทำเค้กเพราะขึ้นฟูดีควบคุมได้ง่าย filling รสบลูเบอรี่ตราเบสฟู้ด แอล ซี filling รสสตรอเบอรี่ตราเบสฟู้ดเราจะใช้กับพวกขนมไส้ผลไม้ต่างๆ เช่นโรหลากรส ปังหน้าแยม โดนัท เค้กถ้วย เพราะเนื้อ filling เขาจะเนื้อเนียน หอม แล้วก็รสชาติชัดกินแล้วรู้สึกสดชื่นไม่เลี่ยนเลยค่ะ filling วานิลาเราก็ใช้เหมือนกัน อย่างโดนัทไส้บาวาเรียน เพราะวานิลาของเขาจะไม่ฉุน แต่ให้กลิ่นชัดแบบกลมกล่อมเลยค่ะ รวมถึงเมนูอบแบบฟิวชั่นอย่างพิซซ่าหน้าปูอัด เราจะใช้ซอสพิซซ่าของคานอเลยค่ะ หอมเครื่องเทศแบบพิซซ่าแท้เข้ากับขนมอบที่เป็นของคาวแบบพอดีเลยสำหรับผู้ที่อยากจะทำเบเกอรี่แนะนำเลยนะคะ Best Food หาซื้อก็ง่ายนะคะ ราคาก็เหมาะสมผึ้งน้อยลองแล้ว ต่อไปผึ้งน้อยจะเป็นรูปแบบไหน มีอะไรแปลกใหม่มาอีกนะคะผึ้งน้อยค่ะ หลากหลายความอร่อยที่คุณเลือกได้